คุณภูมิกิจครับ วันนี้ประกาศเคอร์ฟิวแล้วจะเริ่มส่งผลในวันพรุ่งนี้ ซุ้มเสียงจากทางภูเก็ตเป็นยังไงบ้างครับหนึ่งในจังหวัดหลักเลยเพราะว่ามีการท่องเที่ยวเยอะแล้วก็ผู้ติดเชื้อก็เยอะ
ผมเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่วันปิดเมืองอู่ฮั่นก่อน
ครับ
สัก 27-28 มกรานะครับ ก็ต้องเรียนว่าภูเก็ตเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยปีนี้14 ล้านคน
ครับ
10 ล้านเนี่ยเป็นคนต่างชาติแล้วก็4 ล้านเป็นคนไทย ใน10 ล้านเนี่ยเป็นคนจีนสักประมาณ3 ล้านเรียกว่าสัก 30% ของคนต่างชาติที่มาเที่ยวภูเก็ตในแต่ละปีนะครับ
ครับ
วันที่ปิดอู่ฮั่นเนี่ยก็จะทำให้ 30% เนี่ยหายไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ประเมินว่าถ้าจีนสามารถที่จะ control เรื่องโรคระบาดได้ภายในปลายเดือนกุมภาพันธ์หรือต้นเดือนมีนาคมเนี่ยแล้วเราไม่ระบาดหรือการระบาดไม่ได้แพร่ไปในวงกว้างเนี่ยเราน่าจะเห็นการกลับมานักท่องเที่ยวจีนเริ่มกลับมาในช่วงปิดเทอมของเขาซึ่งก็ตกประมาณปลายกรกฎาคมหรือต้นสิงหาคมนะครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์มันก็พัฒนาไปการระบาดมันก็แพร่หลายไปหลายประเทศแล้วก็กลับไประบาดที่ยุโรปซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของเรา
คุณภูมิกิจโทษทีครับขอไมโครโฟนใกล้ปากนิดนึงครับอยากให้คุณผู้ชม
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมฮะ
ผมได้ยินแต่ว่าคุณผู้ชมไม่ค่อยได้ยินครับตอนนี้อยากให้พูดเสียงดังแล้วก็ไมโครโฟนใกล้ปากขึ้นนิดนึงครับโทษครับ
อยากจะพูดเสียงดังขึ้นนะครับ
ครับผม
ครับก็พอหลังจากที่จีนเริ่ม control ตัวเองได้แล้วเนี่ยการระบาดก็กลับไปสู่อยู่ที่ยุโรปนะฮะซึ่งเป็นลูกค้าหลักของภูเก็ตแล้วก็ทำให้ เกิดความ กังวลของพวกเราที่ทำการท่องเที่ยวมากเพราะเดิมเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบแต่ต้นคือจีนเนี่ยก็สัก 30% ของนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ถ้ารวมยุโรปรวมอะไรแล้วด้วยแล้วกลายเป็นวงกว้างเนี่ยก็จะทำให้เกิดความกระทบเรื่องเศรษฐกิจอยู่พอสมควรนะครับ แต่หลังจากที่การระบาดเริ่มกลับมาระบาดหนักในประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่เรากังวลมากก็คือ การฟื้นตัวของการท่องเที่ยวเนี่ยครับปล่อยให้การระบาดเกิดขึ้นในพื้นที่มากไม่ได้แต่ภูเก็ตวันนี้มันมีการระบาดค่อนข้างเยอะนะครับตามตัวเลขผมเนี่ยเมื่อเช้ามีการประกาศไปประมาณที่80กว่าเข้าไปแล้วนะครับซึ่งก็ค่อนข้างน่าตกใจมากนะครับ ประเด็นของทางกลุ่มเอกชนรวมถึงสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเราเคยเสนอแนะไปนะครับว่าจริงๆเราใช้คำว่าที่ทุกคนพูดกันดีครับเจ็บแต่จบดีกว่าการปล่อยให้ยืดเยื้อและมีการระบาดเพิ่มเติมเนี่ยไม่ก่อให้เกิดผลดีกับภูเก็ตอย่างใดเลยนะครับ
ครับ
เราอยากจะให้มีการปิดเกาะนะครับแล้วก็มีกระบวนการในการที่จะดูแลรักษาผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็อยากให้จำนวนติดเชื้อเนี่ยมันมากขึ้นนะครับซึ่งภายหลังท่านผู้ว่าก็ได้มีการล็อกดาวน์ไว้นะครับการเข้าออกทางด่านท่าฉัตรชัยซึ่งเป็นทางเข้าทางบกจากสะพาน เทพสตรีเข้ามาจากพังงาก็มีการล็อกดาวน์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทางเรือก็มีการล็อกดาวน์เรียบร้อยแล้วส่วนทางอากาศเนี่ยก็จะเริ่มไม่ให้บินเนี่ยตั้งแต่10 เมษายนเป็นต้นไปครับ แต่ประเด็นที่ ยังกังวลมากๆก็คือการระบาดมันยัง เติบโตอยู่นะครับแล้วก็เห็น อัตราเร่งของการติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะเราก็ได้มีการเตรียมการเรื่องโรงพยาบาลสนามไว้นะครับแห่งที่1ซึ่งไปอยู่ที่ศูนย์ประชุมหลังใหม่ของศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่นะครับซึ่งรองรับได้110 เตียงความกังวลที่เรากังวลและไม่อยากให้เกิดก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าจำนวนผู้ป่วยเริ่มใช้เตียงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันสิ่งที่ทางสมาคมท่องเที่ยวเองรวมกับองค์กรเอกชนในภูเก็ตเนี่ยก็ได้ยื่นเสนอไปยังท่านผู้ว่านะครับว่าขอท่านพิจารณา สั่งให้มีการปิดโรงแรม คือโรงแรมเนี่ยเป็นธุรกิจเดียวที่ถูกเว้นเอาไว้ ในข้อกำหนดจะเห็นได้ว่าพรกฉุกเฉินที่ท่านนายกได้ สั่งการเนี่ยครับมีข้อ2ที่พูดถึงสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อโรคระบาด ตรงนี้ครับมีทุกอย่างที่ค่อนข้างครอบคลุมยกเว้นโรงแรม นะครับมีสปา มีนวดแผนไทยมีคลินิกมี ฟิตเนสมีเยอะแยะเลยฮะแล้วก็ เพราะว่าเขาบอกว่าสถานที่เหล่านี้มีความเสี่ยงต่อโรคระบาดแต่โรงแรมเนี่ยไม่ถูกระบุว่ามีความเสี่ยงต่อการระบาด
คือคุณภูมิกิจ
ในภูเก็ตเนี่ยครับ
กำลังสะท้อนว่าถึงจุดนี้คือปิดโรงแรมได้เลยอะครับ
คือจริงๆแล้วเราสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้มี reception ลางโรงแรมติดโควิดแล้วเรียบร้อย ทีนี้ปัญหาคือว่าโรงแรมมันไม่ได้โรงแรมมีพนักงานอยู่แค่ 10-20 คนนะครับโรงแรมใหญ่ๆมีถึง100 200มีถึง400 500ก็มีการติดโควิดแล้วยังใช้อะไรบางอย่างหรือการกินข้าวร่วมกันใน canteen การนั่งรถพนักงานไปกลับด้วยกันเนี่ย แล้วก็ยังมีการเคลื่อนไหวของผู้คนอยู่ครับเพราะธุรกิจไม่ได้ถูกสั่งปิดใช่ไหมฮะก็ยังมีคนเปิดอยู่ก็แปลว่ายังมีคนเดินทางไปที่ทำงานคนเหล่านี้เมื่อกลับไปในชุมชนตัวเองถ้ากรณีมีโอกาสติดเชื้อเนี่ยก็จะเป็นตัวแพร่เชื้อที่ดีเลยครับเราก็เลยมีความเห็นว่าธุรกิจโรงแรมน่าจะถูก รวมอยู่ในสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการระบาดด้วยอย่างน้อยเนี่ยครับได้มีการ reset ให้ทุกคนเนี่ยได้ quarantine ตัวเองแต่ 14-21 วันก็ได้ครับแล้วโรงแรมก็สามารถที่จะไปทำ deep clean ไว้และการกลับมาอีกครั้งเป็นการกลับมาอย่างความมั่นใจครับไม่ใช่กลับมาด้วยความระแวงครับผม
ตัวเลขภูเก็ตที่ติดเชื้อเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการปิดประเทศคือก็ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาอยู่ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือไปเที่ยวที่ภูเก็ตด้วย
นักท่องเที่ยวตอนนี้เดินทางค่อนข้างลำบากแล้วครับเพราะตามพรกฉุกเฉินเนี่ยการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้แต่นักท่องเที่ยวที่หลงเหลืออยู่มีอยู่ครับ
ครับ
ยังมีเหลืออยู่ในเกาะครับตอนนี้ตามตัวเลขที่ผมได้รับมาจากททท.นะฮะแล้วก็เห็นว่ามีการได้รับมาต่อจากทางตม.คือประมาณ
ที่
3,000 ที่ยังตกค้างอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นชาติหลักๆก็จะเป็นรัสเซีย แต่รัสเซียเนี่ยผมไม่ห่วงเท่าไหร่เพราะว่าเขามาด้วย charter flight ยังไงก็ต้องกลับไปอยู่ดี
ครับ
แต่จะมีหลายชาติที่ยังค้างๆอยู่แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่ไหนบ้างแล้ว ยังไม่แน่ใจว่าจะจัดการเนี่ยเขาอย่างไรนะครับตรงนี้ครับ
ครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยที่ได้พูดคุยกับเพื่อนธุรกิจด้วยกันเองเนี่ยเท่าที่ฟังดูก็คือว่าเจ็บแต่จบก็คือว่าให้มาตรการเด็ดขาดไปให้จัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาดแล้วค่อยกลับมาฟื้นฟูกันใหม่เข้าใจตรงกันใช่ไหมครับคือคนส่วนใหญ่ในภูเก็ตคิดแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับคืออย่างนี้ฮะเราเรียนตรงๆว่า คือเวลาบอกให้ล็อกดาวน์เมืองเนี่ยภาคธุรกิจเจ็บปวดอยู่แล้วครับ แต่เราปล่อยให้ยืดเยื้อไม่ได้ครับ เรื่องการระบาดเนี่ยเรื่องยืดเยื้อเนี่ยเป็นเรื่องที่เจ็บปวดยิ่งกว่าการปิดเมือง
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วก็ไม่ใช่คนภูเก็ตนะครับผมว่าทั้งประเทศเนี่ยมีความคิดแบบนี้ในตอนนี้เหมือนกันเพราะเราไม่สามารถจะแฮงอยู่ได้นานมากกับการระบาดเราคิดว่าการทำอะไรก็ได้ที่มีมาตรการที่ ค่อนข้างเด็ดขาดเฉียบพลันตัดสินใจอย่างรวดเร็วแน่นอนแล้วเดินไปด้วยกันเนี่ยครับผมว่าพวกเราคนไทยรับได้ครับ
ผมได้รับข้อมูลมาจากแง่มุมของนักธุรกิจหลายคนก็มองว่าเนี่ยพอมันมีไทม์ไลน์ชัดเจนว่าเราจะเด็ดขาด2เดือน มันเวลาการจัดการอะไรเนี่ยมันจะจัดการได้ดีกว่า การปล่อยให้ยืดเยื้อไปแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดตอนไหน
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับผม ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศที่ภูเก็ตขอถามแล้วกันนะครับเข้าใจว่าหลักๆเนี่ย คุณภูมิกิจดูเรื่องของการท่องเที่ยวแต่ว่าบรรยากาศโดยรวม ผู้คนตอนนี้ เป็นยังไงกันบ้างการรับมือทางการแพทย์ตอนนี้เขารู้สึกว่าเข้าถึงได้หรือเปล่าครับ
แบ่งเป็น2เรื่องบรรยากาศภูเก็ตก็คงเหมือนหลายเมืองที่มีคำสั่งให้ล็อกดาวน์ก็จะดูเงียบๆครับก็จริงๆพวกเราก็พยายามจะโปรโมทเรื่องของการอยู่บ้านกันนะฮะไม่ให้เป็นภาระของแพทย์การออกไปก็จะเป็นภาระของแพทย์พยาบาลในอนาคตนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องการรองรับของแพทย์คือความขีดความสามารถของภูเก็ตเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าเรามีโรงพยาบาลรัฐอยู่4โรงพยาบาลนะครับแล้วมีเอกชนอยู่ 2-3 แห่งด้วยกันนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้มี facility ที่รองรับ การเจ็บป่วยระบาดได้อย่างดีนะครับมีความแต่ละโรงพยาบาลก็จะมีความจำกัดเรื่องของเตียงเรื่องของห้องพัก ของผู้ป่วยรวมถึงอุปกรณ์ช่วยชีวิต ตรงนี้ครับทีมคนภูเก็ตหลายคนนะฮะก็ได้ระดมเข้ามาช่วยทั้งการจัดซื้อเรื่องหน้ากาก 95 N95 ก็ดีหรือ PPE ก็ดีหรือแม้กระทั่งการช่วยถึงการซื้อเครื่องช่วยหายใจก็ระดมกันอยู่ครับตอนนี้ทีมเอกชนก็ จัดตั้งกองทุนขึ้นมากองทุนหนึ่งแล้วก็ระดมเงินกันแล้วก็ช่วยเหลือกันเพราะเราทราบดีว่าราชการการจัดซื้อเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้ค่อนข้างล่าช้ากลัวจะไม่ทันการก็ประสานงานกับโรงพยาบาลป่าตองกับโรงพยาบาลวชิระโรงพยาบาลถลางแล้วก็โรงพยาบาลอบจ.อยู่นะครับที่จะสนับสนุนกิจการแล้วก็โรงพยาบาลสนามก็พวกเราก็ดูแลกันอยู่ครับพูดตรงๆครับก็ถือว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของคนภูเก็ตที่ต้องช่วยกันให้ผ่านให้ได้ครับ
ครับผมก็เรียกว่าน่าจะเหมือนแทบจะทุกจังหวัดทั่วประเทศแหละที่ตอนนี้ประชาชนเนี่ย
ใช่ครับ
หันหน้ามาหากันนะครับ จะเป็นนักธุรกิจจะเป็นประชาชนทั่วไปอะไรยังไงตอนนี้หันหน้าเข้ามาช่วยเหลือกันช่วยเหลือแพทย์ด้วยช่วยเหลือตนเองกันด้วย
ใช่ครับใช่ครับคือผมว่าบ้านใครใครก็รักอะครับไม่
มีอะไร ครับ
มันเป็นวิธีคิดที่ปกติมากบ้านใครใครก็รัก
ครับ
รวมถึงแผ่นดินที่ใครเกิดใครก็รักครับเขาก็ต้องพยายามปกป้องให้บ้านเมืองเขาเนี่ยรอดพ้นจากการระบาดให้ได้มากที่สุดครับ
ครับผมโดยรวมแล้วการท่องเที่ยวภูเก็ตนับถึงจุดนี้เนี่ยกระทบขนาดไหนครับกี่เปอร์เซ็นต์มีโรงแรมที่ปิดตัวอะไรไปยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่วันที่1มาจนถึง1มีนาเอาว่าเดือนมีนาเนี่ย
ครับ
อัตราการเข้าพักเราก็แย่มากนะฮะก็ผมคิดว่าทั้งเฉลี่ยทั้งเกาะอาจจะสักแค่ 30% แค่นั้นเองนะครับ
ครับ ปกติคือ 80-90 ถูกไหมฮะ
แล้วก็ โอ้มีนานี่มันควรจะอย่างน้อยเนี่ย 75% ครับ
ครับผม
อย่างน้อยนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงที่ผ่านมาเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างที่เรียนนะครับว่าเศรษฐกิจของภูเก็ตเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยการท่องเที่ยวอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอการท่องเที่ยวมันไม่สามารถเดินต่อไปได้เนี่ย ทุกอย่างมันก็ล้มไปหมดนะครับ ภูเก็ตเป็นเมืองที่ไม่มี อุตสาหกรรมรองรับอื่นนอกเว้นการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเมื่อท่องเที่ยวมันฟันเฟืองตัวนี้มันไม่ไปไม่ทำงานเนี่ย
ครับ
มันเหนื่อยทุกภาคส่วนนะครับ ทุกธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวรวมไปถึง คนส่งอาหารรวมไปถึง supply อาหารผักก็ดีผลไม้ มันเหนื่อยทุกคนนะครับมันเป็นวิกฤตการณ์ที่หนักที่สุด ในเกาะภูเก็ตครับ
ครับผมคุณภูมิกิจนี่ น่าจะผ่านหลายวิกฤตมาแต่ครั้งนี้ดูแล้วน่าจะหนักที่สุดตามที่ทุกคนบอกกันใช่ไหมครับ
ครับจริงๆภูเก็ตเนี่ยมันเจอมาเยอะเราเคยเจอสึนามิซึ่งก็ แทบจะตั้งตัวไม่ติดมาแล้วรอบหนึ่งแต่สึนามิเนี่ย มันซัดมาทีเดียวฮะแล้วมันจบ จากนั้นเราตั้งหน้าตั้งตาซ่อมสร้างขึ้นมาใหม่ แต่เรื่องนี้ครับ มันไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ครับ แล้วยิ่งนานผมว่าคนยิ่ง หมดแรงอะฮะ มันถึงบอกว่าเราต้องจบให้ได้เราต้องทำทุกอย่างให้มันจบให้ได้อะครับ
ครับ
มันไม่มีเรื่องเว้นวรรคให้ได้ว่า คือพวกผมคุยตลอดว่า นาทีนี้พวกเรามีบทบาทในสังคมแล้วเราก็มีแรง อย่าให้ลูกหลานมันมาด่าเราครับว่า สมัยเราเนี่ยไม่ทำอะไร แบมือแบเท้ากันอยู่ พูดแล้วก็ คับแค้นใจหลายเรื่องครับแต่ไม่เป็นไรครับต้องสู้ต่อไปครับ
ครับผมอ้าวปิดท้ายหน่อยไหมครับมีอะไรที่อยากจะพูดสะท้อนออกมาจากที่ภูเก็ตหน่อยครับเราอยู่ส่วนกลางที่กรุงเทพในโอกาสที่จะได้ไปพบปะทุกคนตอนนี้ก็ยากและอยากจะพูดออกมาจาก แทนหัวใจของคนภูเก็ตหน่อยครับ
ผมว่าทุกคนวันนี้ครับความรู้สึกเดียวกันคืออยากให้ฝันร้ายเนี่ยมันจบเร็วที่สุด แล้วเราเองเนี่ยพยายามสุดความสามารถแต่ผมให้กำลังใจทุกคนดีกว่าครับ ทุกคนเนี่ยเจอสภาพเดียวกับผมแหละทั้งทั่วประเทศไทยเลย ให้กำลังใจทุกคนให้ สู้ให้ได้ฮะยืนให้มั่นแล้วสู้ให้ได้ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ดีด้วยกันครับแล้วก็ขอให้ รัฐบาลนะครับ ทำเต็มที่นะครับ ประชาชนคนไทยเนี่ย ให้กำลังใจท่านอยู่ ท่านทำเต็มที่นะครับ ท่านพวกเรารอดท่านก็รอดประเทศไทยรอดครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับคุณภูมิกิจรักแต่งามนะครับหวังว่าเจอกันครั้งหน้าไปเดินเล่นชายหาดที่ภูเก็ตกันนะครับ
มาเลยจ้ะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับส่งกำลังใจให้ชาวภูเก็ตนะครับผ่านคุณภูมิกิจรักแต่งามนะครับนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยว
สวัสดีครับ